สวัสดีครับพบกับผมช่างแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ช่างแบงค์ก็จะพามาทำนะครับโรงเห็ดมินิภายในบ้านนะครับเพื่อเพิ่มแหล่งวิตามินและโปรตีนชั้นดีนะครับ เนี่ยครับ จากวัสดุง่ายๆนะครับจาก เศษไม่ใช่เศษสิจากชั้นวางรองเท้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับสามารถทำโรงเห็ดได้นะ ทำได้ง่ายๆด้วยครับไม่ต้องไปทำโรงเพาะอะไรยุ่งยากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า โรงเห็ดมันหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวขอ จับกล้องนิดนึงนะครับ นี่ครับโรงเห็ดช่างแบงค์ก็หน้าตาอย่างนี้ ก็ ประดับไว้ให้สวยงามเลยนะครับก็คือวางไว้หน้าบ้านนี่ครับ ค่อนข้างจะรกนิดนึงแต่ว่าก็หาต้นไม้วางเคียงคู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดผ้าดูนะครับ นี่เป็นไงบ้างครับ ชุดนี้ก็30ก้อนครับ ก็เป็นชุด โฮมเลยนะไม่ได้ทำขายทำอะไรครับไว้รับประทานในบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังออกเลยครับนี่สวยเลยครับนี่นะ โอ้ ก็แกงได้หม้อหนึ่งแล้วล่ะ <laughs> ต้มเปรี้ยวอย่างอร่อยโอเคครับเดี๋ยวเรา มันจะมีวิธีการทำยังไงนะครับแล้วก็มีหลักการยังไงนะครับ ผมบอกเลยนะต้นทุนก้อนละ8 บาทนะครับ เขาขายแค่ก้อนละ8 บาทนะแต่เราสามารถเก็บรับทานได้ เกือบ6 เดือนเลยนะครับชุดนี้นะครับ30 ก้อน มินิในครัวเรือนโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ เรามาเริ่มกันเลยนะครับตอนนี้ผมก็ได้เชื้อเห็ดมานะครับ30 ก้อนนะครับ มันก็จะคละเคล้ากันไปนะครับ คละเคล้านี่ก็คือว่ามันจะมีเนี่ยครับบางก้อนเนี่ยเชื้อมันเดินเต็มแล้ว แล้วก็บางก้อนเชื้อมันยังเดินไม่เต็มนะครับแต่ตอนเนี้ย ผมจะขอเปิดปากนะครับ เรียกเปิดปากเห็ดนะครับก้อนที่เชื้อเดินเต็มก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ก้อนที่ยังไม่เต็มเนี่ยผมจะยังไม่เอาไปเรียงบนชั้นนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ นี่ฮะอันนี้เชื้อยังเดินไม่เต็มที่นะครับ เชื้อเห็ดมันก็คือเชื้อราดีๆนี่นะครับ ก็เป็นคล้ายๆตระกูลเดียวกันนะครับ ก็ขั้นตอนการทำก็ต้องสะอาดนิดนึงนะครับอย่าให้ติดเชื้อนะครับ ก็ เป็นเปิดปากได้เลยนะครับโอเคมาเรามาเริ่มกันเลย นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีช้อนนะครับ ช้อนแอลกอฮอล์แล้วก็ไฟแช็กนะครับใช้ลน หรือถ้าไม่มีแอลกอฮอล์ก็ลนอย่างเดียวก็ได้นะครับ เนี่ยครับตรงนี้ผมจะไว้ตักไอเศษที่มันเกินออกมาครับ เกินออกมาหรือว่ามันกำลังจะงอกอ่ะผมจะเขี่ยปากออกหมดเลยนะครับให้นับหนึ่งใหม่หมดนะครับเพราะบางก้อนมันก็จะมีรอยงอกอยู่ครับงอกส่วนออกมานะครับ อย่างก้อนนี้ รู้สึกว่าสะอาดดีนะครับเนี่ยมองดูแล้วไม่มี ตัวก้อนอะไรก็เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งก้อนละเปิดปากเรียบร้อยละ โอเคเดี๋ยวเรามาดูก้อนต่อไปนะครับ นี่ครับก้อนนี้ก็จะเห็นไหมฮะมันทะลักทะลวงมาแล้วมันไม่ไหวแล้วครับ คือเชื้อมันเต็มจนมันหาที่ออกมาแล้วครับก็เลย ผมจะเคลียร์ปากให้สะอาดเลย นะครับเอาออก เขาใส่มาก็คือว่าจะเป็นจุกสำลีนะครับ เนี่ยครับเคลียร์ออกให้มันคือให้มันเกลี้ยงเลยครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายไปไหนนะครับเพราะเชื้อมันอยู่ในก้อนอาหารมันอยู่ในก้อนนะครับ คือแล้วเห็ดกินอะไรนะครับเห็ดกินความชื้น นะครับ เห็ดไม่ชอบแสงแต่ต้องใช้แสงนะครับในการสังเคราะห์แสงนะครับเพื่อเป็นอาหารนะครับ เห็ดโดนน้ำไม่ได้นะครับในก้อนนี้ห้ามเอาน้ำฉีดเข้าไปนะครับแต่กินความชื้นนะครับของน้ำก็คือเราก็ฉีดอ้อมๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูชั้นวางนี่ครับไปหาดูหลังบ้านนะครับชั้นวางรองเท้าไม่ได้ใช้แล้วนะครับกองทิ้งไว้เฉยๆนะฮะ ก็เอามาทำความสะอาดนะครับแล้วก็จะมาทำชั้นโอเคครับ คราวนี้ศัตรูของเห็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือมดนะครับ ผมก็จะ เนี่ยฮะ ทำเขาเรียกอะไรที่ป้องกันมดขึ้น <laughs> เคยเห็นที่ตู้กับข้าวสมัยก่อนไหมครับ ที่เขาจะใช้วางแล้วเอาน้ำใส่ครับอย่างนั้นมดไม่มีทางขึ้นนะครับแต่สมัยนี้ไม่รู้เป็นไรไม่เห็นมีตู้กับข้าวไม่มีตัวกันมดเลยกันเลยนะครับมดขึ้นเต็มเลยครับไม่ไปบ้านไหนก็เจอ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะก็ลองแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำใส่มดก็ไม่มีทางขึ้นแล้วครับผม ก็หรือแมลงประเภทที่มันเดินนะครับ ประเภทที่มันเดินก็คือก็ขึ้นไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ พยายามอย่าให้ต้นไม้นะครับไปติดกับ ตัวโรงเห็ดมินิของเรานะครับโอเคครับเดี๋ยวก็มาดู ตัวสร้างความชื้น นะครับ ตัวสร้างความชื้นนะโอเคเดี๋ยวผสมน้ำใส่กระมังนี่ใส่แอลกอฮอล์นะครับล้าง ฆ่าเชื้อไปก่อน นะครับตัวสร้างความชื้นของผมก็จะเป็นผ้าห่มไม่ใช่ผ้าห่มเนี่ยผ้าเช็ดตัวไม่ใช่แล้วนะครับ2ผืนนะครับแช่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาเรียงก้อนเห็ดกันก่อนนะครับ ก็ชุดนี้มันเป็นชุดมินิ นะครับ เป็นชุด home คือรับประทานในครัวเรือนนะครับ ก็30กำลังดีนะครับ มันก็จะเชยๆกันออกนะมันจะไม่ออกพร้อมกันนะครับ ปั้งเดียว30ก้อนอย่าง intro ที่เข้ามาครับ intro ก็ประมาณ8ก้อนนะครับ แล้วมันก็จะสลับนะครับ ออกครั้งหนึ่งมันก็จะเว้นช่วงประมาณ1อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเรียงแล้วก็เดี๋ยวผ้านะครับ ผ้านี่โอบให้อ้อมนะครับ อ้อมเป็นตัว U เนาะคือเปิดข้างหน้าไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันปิดข้างหน้านะครับ เนี่ยครับผ้าเนี่ยจะเป็นตัวสร้างความชื้นได้ดีมากๆเลยนะครับ สมัยก่อนนะครับ ผม บอกเลยผมทำโรงเห็ดโรงแค่เนี้ย หมดเงินไป 3-4 พันนะครับ เพราะอะไรนะครับ ด้วยความอยากจะเอาชนะมันนะครับ ก็ใช้วิชาช่างนะครับ ใช้ timer switch นะครับ ใช้สวิตช์อุณหภูมิด้วย คืออุณหภูมิเราตั้งไว้ 30 องศา ถ้ามันไปถึงปุ๊บมันก็จะสั่งปั๊มน้ำต้องไปซื้อปั๊มน้ำอีก timer switch timer อุณหภูมิ temper ใช่ไหมฮะ temper switch โอ้โหมั่วตัวไปหมดเลยครับ ไอเห็ดแค่30ก้อนสรุปแล้ว มันเหมือนกันครับผม เนี่ยผมทำมาหลายรุ่นแล้ว ทำไว้ที่บ้านนะครับ ไม่ต้องซื้อเห็ดเลย ทำอย่างนี้แหละเนี่ยคือไม่ต้องไปอะไรหลักการไม่ต้องไปเทคโนโลยีไฮเทคโนโลยีมากนะครับลองผมมีตัวพ่นหมอกด้วยนะ โอ้โหตอนนั้นทำอลังการเบิ้ลงานเวอร์มาก <laughs> ถ้าเพื่อนๆท่านใดติดตามผมทาง Facebook นะครับ ก็จะมีคลิปไอตัวนั้นแหละ อยู่ใน Facebook ผมเก่ามากแล้วประมาณ2ปีได้นะครับ auto เลยครับ คือแบบแต่ถ้าไฟดับก็โอ้โห <laughs> ก็ไม่ทำงานนะครับ เนี่ยครับ ก็ทำอ้อมๆไว้นะครับ ถึงเวลาเนี่ย เราก็จะรดน้ำนะครับ รดน้ำด้านบนเลยนะครับ เดี๋ยวเรียงกันก่อนนะครับ รดน้ำแต่ด้านบนก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะไหลตามผ้าลงมานะครับ พอ นี่ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับ ของตู้เย็นไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ มันเป็นทฤษฎียังไง คือถ้าผ้าเราเกิดความชื้นนะครับ หรือมีน้ำนะครับ อากาศยิ่งร้อนนะครับ น้ำในผ้าหรือน้ำในตู้เราเนี่ยในคอกของเราเนี่ยครับ มันระเหยนะครับ มันจะดึงตัวออกด้านข้างขึ้นด้านบนนะครับ ซึ่งทำให้อุณหภูมิตรงกลางนะครับ มันลดลง นี่ หลักการนะครับ หลักการ ก็คือว่าทำให้ในโรงเนี่ยมันเย็นนะครับ มันก็เย็น เห็ดต้องการอุณหภูมินะครับ ไม่ต่ำกว่า 20 องศานะ เท่าที่ผมจำได้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 20 องศาหรือ 19 องศานะครับ แต่ก็ไม่เกิน 30 องศานะครับ อยู่ราวๆนี้ คือของโปรดเลยนะครับ นี่ปิดหน้าไว้ด้วย อันนี้ก็เป็นสแลมนะครับ สแลมเขียวนะครับ ไปหาตัดมาหลังบ้านอีกแล้ว <laughs> เพื่อนๆก็จะสงสัย เอ๊ะ หลังบ้านช่างแบงค์นี่เป็นหลังบ้านโดเรมอนหรือเปล่า มีทุกอย่างครับ นี่เดี๋ยวตัดแต่งกิ่งครับคือไม่ให้ คือให้มันอยู่โดดๆเลยนะครับก็จะป้องกันศัตรูของมันได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องมีบ้างครับมีแมงไอ้พวกบินแต่บินก็คงจะยากหน่อยนะครับเดี๋ยวมาทำฝักบัวครับง่ายๆครับ ฝักบัวไว้สำหรับรด น้ำก็เอาขวดพลาสติกเหลือใช้เหมือนเดิมครับตามสไตล์ครับ ทำร้อยใช้พัน <laughs> อันนี้จากเศษ วัสดุนี่ฮะ นี่อันนี้คือฟรีนะครับ เจาะเข้าไปเป็นฝักบัวนะครับเอาไว้รดน้ำนี่ใส่น้ำรดดูไปเลยครับ โอ้ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมลองเอาฝักบัวของแม่มานะครับ รด มันรูมันใหญ่ครับรูมันใหญ่แล้วมันรดจ๊อกสองจ๊อกเดียวมันก็หมดละคือค่อนข้างจะเปลืองนะครับอันนี้ไม่เป็นไรครับรดบ่อยๆครับ ช่วงแนะนำให้รดช่วงร้อนๆโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะมา สาธิตการเก็บเห็ดนะครับ ซึ่งมันก็จะต้องมีวิธีการนิดหน่อยนะครับ ก็คงไม่ได้ใช้มีดตัดออกนะครับก็จะเป็นการโยกเอาออกแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขอปรับกล้องนิดนึงไปที่เห็ดดอกนี้ ดอกใหญ่สุดเลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือ ช้อน นะครับนี่ช้อนนะครับแล้วก็ ไฟแช็กนะครับ ฆ่าเชื้อครับ คือเห็ดนี่เป็นเชื้อราชนิดนึงนะครับถ้ามันไวต่อเชื้อมากนะครับ คือถ้าเราทำ มันติดเชื้อขึ้นมาก็เสียเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรารอให้มันเย็นสักครู่นี่ เย็นนะครับเดี๋ยววางไว้ข้างล่างก่อนนะ โอเคนะครับวิธีเก็บก็คือ โยกออกครับ โยกออกอย่างนี้นะ โยกออกนะครับค่อยๆค่อยๆนะครับ โยกออกอย่างนี้ครับมองเห็นไหมเห็นมือช่างแบงค์นะเดี๋ยวช่างแบงค์ขอดู เนี่ยครับ โยกออกนะมือบังไม่เห็น ค่อยๆโยกนะครับ โยกออก คือให้ออกมาทั้งยวงเลย นี่นะครับ อย่างนี้ ถูกต้องเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาซูมให้ดูข้างในนะเดี๋ยวรอกล้องสักครู่นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ นี่ก็จะเป็นเชื้อตัวใหม่นะครับที่กำลังจะออกเห็นไหมเป็นใยๆนะครับ เพราะว่ามันมองดูแล้วมันไม่เหมือนรากของมันนะครับ ซึ่งรากของมันมันมีแค่นี้ นะฮะนี่เราก็ได้แล้ว นะครับเก็บง่ายๆครับเก็บแค่นี้เองนะครับ คือสามารถนำไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนได้เลยนะครับ เพื่อสะสมเพราะว่าเดี๋ยว เจ้าพวกดอกเล็กๆอย่างเงี้ยตอนเย็นหรือตอนบ่ายเนี้ยก็ใหญ่ครับเร็วมาก นะครับเนี่ย อย่างเงี้ยครับนี่บ่ายๆใหญ่แน่นอนครับ อย่างนี้เราก็เก็บได้เลยครับตุมๆเราเพาะเอง ทานเองนะครับเราไม่ได้เพาะสิเราเลี้ยง ใช้คำว่าเลี้ยงนะครับ เราเลี้ยงเองทานเองที่บ้านนะครับเราก็เก็บตุมๆเพราะว่าตุมๆนี่ราคาสูงนะครับ ถ้าไปที่ตลาดบางทีก็เหลือแต่บานๆเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาเก็บทั้งหมดเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ จะเห็นได้ว่าการเพาะเลี้ยงเจ้าเห็ดนางฟ้าเนี่ยครับไม่ยากเลยนะครับง่ายๆเองนะครับผมเนี่ยครับ วันนี้ได้แค่นี้ครับต้มใส่มาม่าก็กินไม่หมดแล้วครับกินคนเดียว <laughs> อะไรว่าแล้วไปชุบไข่นะครับทอดให้เด็กๆกินก็จะอร่อยไปอีกแบบนะครับ โอเคครับ ขอฝากนิดนึงนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ช่างแบงค์ด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับ รบกวนฝากกด Subscriber ครับใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ช่างแบงค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ